สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับเกม ROV RO ดอย <coughs> เฮาสิมาสับหน้ากัน
เหลืออีก 10 วินาที
<laughs> สกินก็บ่มี สกินซานิสสุดหล่อเท่ก็บ่มี มีแต่สกินแจกฟรี สกินแจกฟรี สกินสุดลิมิเต็ดอีดิชั่น เพราะว่าบ่มีผู้ใดหาได้แล้ว สกิน <coughs> ซีซั่น 4 แรงเกต แมตช์ 4 อันนั้น ข้อยก็เข้ามาเล่นนี่ล่ะ อยู่ซีซั่นที่ 4 เทื่อแรก เทื่อแรกเลย ROV แต่กี้เล่นเกม Clash of Clans ตอนแรกว่าสิบ่เล่นหั้นล่ะ บ่เล่น บ่เล่นก็ได้มาเล่นคือเก่า โตจนครบ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เสียงมันดังตั๊วนี่ เดี๋ยวผ่อนเสียงลงก่อน เออ บ่ดังปานใดนี่หว่า มา
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มีผู้ใดเปิดไมค์บ่วะ บ่มี
ตามข้ามาเลย
มา ตีเร็ว 200% สกิล 2 สับ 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 5 วิ <laughs> นักรบ 5 วิ ซานิส เร็วแรงดุจนรก โอ้ ตาย โอ้ย ไผสิไปซอยนะ ล่างระวังเด้อ สามโตบ่ได้หั่นน่ะ ล่างน่ะ อาตาถอยโลด ถอย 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 ถอยเลย มันบ่ตายดอก มันบ่แตกดอกป้อมนะ มีแต่อีกาลีแหละสิตายนี่ เบิ่งโลด อย่าไป อย่าไป ดักมัน ถ้ามันกลับพี้ บ่ซีว่ะ ยังบ่ซีว่ะ โอ้ย มันบ่ซี มันเวลบ่ซี โอ้ย บ่ทัน สับบ่ทัน ตั้งค่าอิหยังวะ เดี๋ยว เบิ่งก่อน ก็ถืกแล้วนี่หว่า เนาะ บัตเตอร์ฟลายไหลแล้วบัดนี้ เอ้า รุ่งบ่น้อข้อยตานี่เนาะ ทาร่าสู้โอเมนได้บ่ล่ะ โอ้ แจ๋วแท้วะ ตัวแบกตั่วหั้น <laughs> ทาร่าข้อยนี่ ซอยตีแหน่หัวหน้า บัตร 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 บัตรมาแดง บัตรมาแดง โอ้ บัตรสามสแต็ก <laughs> บัตรสามสแต็ก ซอยแหน่ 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 อ๋อ เออ บ่เป็นหยัง ถอยโลด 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 ได้บัฟแดงอยู่ บ่เป็นหยัง ใจเย็นเด้อทุกคนเด้อ บัตรลง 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 เอา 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 อุ้ย อื้อหือ อุตส่าห์สับไปถืกแล้วหั้นนะ <laughs> สับถืกกาลี แต่ว่ามันอันนั้น โอ้ บัตเตอร์ฟลายก็ได้ ไหลดีขนาด เอาใหม่ เอาใหม่ สวย สวย อู้ย โซโลคิวเลยว่ะ รอมันมา รอมันมา ทาร่า โอ้โห บ่ต้องรอง่ายเลย บ่ต้องรอยากเลย อิหยังล่ะ สามสแต็กแล้ว แล้วหยังล่ะ <laughs> สามสแต็กสิเป็นอิหยังล่ะ กะล่าไอ้นี่ 12 วิ 12 วิ มันต้องถืกอันนั้นเนาะ มันต้องถืกอันนั้น มันค่อยสิเร็ว โอ้ กระตุกเว้ย สับใส่คลิปนี่แหล้วข้อย 13 วิ แวนมาแท้ๆ ล่ะ แวนน่ะ 5 วิ 5 4 3 2 1 <laughs> สวย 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 เฮ้ย บ่ได้แวน 15 วิ 15 วิ ถอยก่อน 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 บ่มีสับ บ่มีสับ <laughs> สอง สาม หนึ่ง กูบ่ได้ยามึงนะ <laughs> แวน ห่วย เอื้อ <laughs> โคตรโหดกระโดดปี้ บ่ไหว บ่ไหว เลือดหน่อย เลือดหน่อย ถอยก่อน ถอยก่อน อาต้า ถอย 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 ถอยมา ถอยก่อน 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 ถอยมา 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 เอาวะ เอาวะ <laughs> เอาวะ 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 มันตีเขาแล้ว ตีเขาแล้ว <laughs> มันตีเขาแล้ว เฮ้ย เอาตีอาต้า <laughs> เดี๋ยวฟาร์มกันจักหน่อย เลือดหน่อยเว้ย เมดเอาของซอยนะ ระวังบาดเด้อ เบิ่งไว้ให้แน่นะ ระวังเด้อ บ่ได้อยู่เด้อ บ่ได้อยู่เด้อ ระวังเมด ระวังปลาเข้าไปเด้ ไปแล้ว เห็นบ่ โอ้ย มาบ่ทัน เอ้า หน่วง หน่วง เคยเห็นอยู่บ่นักรบ 5 วิน่ะ <laughs> ไปแล้ว 5 วิไปแล้ว เฮ้ย อย่ามากองจองกองจองคืออะไรนะ สับหน้าแวนเขานะ <laughs> โดนสับหน้าได้แวนนี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็มาแวนนี่ <laughs> ไปแล้ว <laughs> แวนออกมาก็ไปตั่ว เอาของ เอาของ ถอยเด้อ ถอยเด้อ โอ้ แวน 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 โอ้ <laughs> มันล็อกข้อย ตายแล้ว 5 วิ 5 วิ 5 วิ มาหาหยังกับแครี่ข้อยเฮ็ดหยังเลยนะ โอ้ ตาย <laughs> แครี่แล่นหนีตาย เอื้อ อย่าหาวเจ้า อย่าหาว โตโร่ไล่คิดข้อยบางอย่างนี่ <laughs> เอาของบ่ ตีมังกรเอาของ ตีซอยนะ อ้าว แอบคุณกะขะ ไปอย่างเดียว เอาได้อยู่ตัวนี้ ไปเอาของ เมด เมดไปเอาบูเลยนะ เมดนะ เมดไปเอาบูเลย บัตเตอร์ฟลายอยู่นี่ เมดไปเอาบู เมดไปเอาบู ยกให้ ยกให้ ไปเอาบูไป ได้ยินอยู่ เมดนะ ระวังเด้อ แครี่นะ ยกสูงแท้แวน <laughs> ลอยสูงแท้ มาหน้าหัวหน้า มาในหน้า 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 โอ้ย เมดบ่บู บอกเมดคนงามให้ก่อน เมดบู บูข้อยเด้อ บ่แม่นบูเขาเจ้า กระตุกหน่อยๆ ตัวนี้ สิมีผู้ใดหลงทิศหลงทางมานี่บ่วะ อันนี้ อันนี้ กาลี่ กาลี่ หลงทางหลงโกก กาลี่หลงโกก <laughs> โอ้ย แวน เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ สอง สอง บัตเตอร์ฟลายจักสแต็กละ เอา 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 บ่ฮอดสามสแต็ก บ่ได้ย้านผู้ใดเด้อ แวนไปไสล่ะ แวนย้านตายไปไสล่ะ จะฟ้าวเด้อ ฆ่าแวนก่อน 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 โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับ <laughs> ซานิสสับหน้า กับแรงคอมมานเดอร์ คอมมานเดอร์ ตอนนี้ขึ้นคอมมานเดอร์ 2 มั้ง ตอนนี้ คอมมานเดอร์ 2 เว้ย MVP ป่ะ น่าจะ โอ้ นั่งซุ่มแครี่กับพุ่นละมั้ง คิดว่านะ แครี่กับแทงพุ่นละ <laughs> เพราะว่าเขาเจ้าไฟหลาย คะแนนอันดับที่ 3 ตูมเข้าไป ทำต่อ โชว์อันนี้ อาตา ตูม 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 กดไลค์ โอเคครับ ไปแล้วครับ